เคนำเสนอให้ชมกับรถ Honda City หนึ่งจุดห้า VTEC คันนี้นะคะเป็นรุ่นพิเศษของโรงงานค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ มี Airbag มี เอ บี เอส ค่ะ รถปี ศูนย์เก้า นะคะ แต่แจ้งจดทะเบียนในปี สองพันสิบ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า VTEC ค่ะ ภายในเบาะหนังเป็นสีดำจากโรงงานเลยนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ ผ่อนได้ด้วยนะคะทุกท่าน ภายนอกเป็นสีขาวมุกนะคะ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่น โล เช็คระยะตามศูนย์ค่ะ เช็คศูนย์ตามระยะนะคะ แอดสลับข้อมูลเถอะอีกแล้ว รถไม่เคยแก๊สค่ะ รถสวยพร้อมขับได้เลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท สดได้ผ่อนได้ ผ่อนนี่ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ แต่ต้องจ่ายค่าดำเนินการ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ และผ่อนอยู่ที่เดือนละ สี่พันเก้าสิบสอง บาท สี่สิบแปด เดือนด้วยกันนะคะ รถอยู่โคราชค่ะ สนใจติดต่อนัดชมหรือต้องการสอบถามรายละเอียดขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ หรือเป็นเกี่ยวกับเงื่อนไขของเงินผ่อนนะคะ ทักเข้าไปคุยไปปรึกษาก่อนได้ค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป แต่ไม่ว่าจะสดหรือผ่อน แอดก็ขอแนะนำให้ไปดูตัวรถก่อนตัดสินใจดีที่สุดนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ